สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คความต่อเนื่องของกราฟนะคะ แต่ก่อนที่จะเช็คความต่อเนื่องของกราฟ ให้เรากลับไปที่ดูที่บทนิยามของความต่อเนื่องก่อนนะคะ ซึ่งบทนิยามความต่อเนื่องก็คือจะกล่าวไว้ว่า f เป็นฟังก์ชันค่าจริง แล้วก็ f เนี่ยจะต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a ต้องสอดคล้อง 3 เงื่อนไขต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ก็คือ fa หาค่าได้นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าได้นะคะ และก็ข้อที่ 3 ก็คือลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a และก็ค่า fa ต้องเท่ากันนะคะ ซึ่งก็คือข้อ 1 กับข้อ 2 เท่ากันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูที่กราฟเราค่ะ ถามว่ากราฟ h ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 6 หรือไม่นะคะ ทีนี้เราก็ต้องเช็คโดยตรวจสอบจากบทนิยาม 3 ข้อตะกี้นี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือต้องหาอะไรคะ ต้องหา h6 ใช่ไหมคะ ต้องหา h6 นะคะ ปรากฏว่า h6 เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่คะ 6 อยู่ตรงนี้ h6 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ลากขึ้นไปลากขึ้นไป ปรากฏว่ามันตรงกับเป็นยังไงคะ ค่า y อันนี้คือแกน y นะคะ แกน y ค่ะ ตรงกับค่า y ลากขึ้นไป ตรงกับค่า y คือเท่าไหร่คะ 7 ดังนั้น h6 ของเราก็จะมีค่าเป็น 7 นะคะ อยู่ข้อที่ 5.4 นะคะเนี่ยค่ะ ทีนี้เมื่อเช็คการหาค่า h6 แล้ว เราก็จะมาดูลิมิตของ hx เมื่อ x เข้าใกล้ 6 ทางซ้ายนะคะ ก็คือข้อ 5.1 ลิมิตของ hx ฟังก์ชันของเราชื่อ h เมื่อ x เข้าใกล้ 6 ทางด้านซ้าย เราก็แทนด้วยสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ ทางด้านซ้ายอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เราก็ลากมา มันตรงกับค่า y เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 7 ดังนั้นลิมิตซ้ายของ hx เมื่อ x เข้าใกล้ 6 ทางด้านซ้ายก็มีค่าเป็น 7 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5.2 ลิมิตของ hx เมื่อ x เข้าใกล้ 6 ทางด้านขวานะคะ ก็แทนด้วยสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็เช็คกราฟค่ะ ทางด้านขวานี่ก็จะประมาณนี้มาทางนี้ใช่ไหมคะ จะเห็นว่ากราฟของเราเนี่ยมันเป็นไงคะ มันต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะไปหยุดที่ค่าใด ซึ่งพฤติกรรมของกราฟลักษณะนี้ ซึ่งพฤติกรรมของกราฟที่มีลักษณะเช่นนี้ เราจะกล่าวว่าเป็นไงคะ มันเข้าใกล้ค่า infinity ใช่ไหมคะ มันมีพฤติกรรมที่เข้าสู่ค่าลบ infinity นะคะ คือมันต่ำลงมาเรื่อย ลบ infinity นะคะ ลบ infinity ค่ะ ทีนี้เราก็เช็คลิมิต hx เมื่อ x เข้าใกล้ 6 เป็นไงคะ ลิมิตซ้ายเป็น 7 แล้วก็ลิมิตขวาเป็นลบ infinity เป็นไงคะ ไม่เท่ากัน ดังนั้นเราก็กล่าวว่าค่าลิมิตของ hx เป็นไงคะ หาค่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลิมิตซ้ายแล้วก็ลิมิตขวามันไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเงื่อนไขข้อที่ 2 ของความต่อเนื่องก็ไม่ผ่านแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็สรุปตอบให้เขาเลยว่า ดังนั้นกราฟ h ของเราเนี่ย จะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องคะ เนื่องจากว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่เท่ากันเลย แล้วมี ที่หาค่าไม่ได้ด้วย ต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องคะ จะเห็นได้ว่ากราฟ h ของเราจากการเช็คบทนิยามตะกี้เนี่ย ไม่ต่อเนื่องนะคะ ที่ไหนเอ่ย ที่ไหนเอ่ย ต้องเติมที่ไหนเอ่ยด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือที่ x เท่ากับ 6 นะคะ ที่ x โอเค มีใครไม่เข้าใจไหมเอ่ย นะคะ เติมให้ครบแล้วก็ให้ถูกต้องค่ะ โอเคนะคะ